ชาวโซเชียลเผยภาพเวียร์กับแฟนใหม่ อยู่ข้างกันในหลายช่วงเวลาชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสความสนใจของชาวโซเชียลที่หลายคนนั้นตกใจ และแสดงความยินดีอย่างมาก ซึ่งทางคุณแม่ของพระเอกหนุ่มนั้นได้ออกมาเปิดตัวพาเจอหน้าครอบครัวแบบอบอุ่นสุดดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ที่ได้ควงหวานใจสาววิกกี้ไปพบคุณแม่แหม่มพลอยไพลิน ทั้งทางฝ่ายคุณแม่เองยังอัปโหลดภาพน่ารักๆมาให้ได้ชมกันอีกด้วย และกลายเป็นอีกประเด็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลสุดดักเมื่อมีกระแสออกมาว่าวีวิกกี้มี plan จะจัดงานวิวาห์เร็วๆนี้แต่ก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆ จากทั้งสองคนทางผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเวียร์ออกมาตอบถึงกระแสข่าวลือสะพัดแรงว่าพระเอกหนุ่ม เตรียมจะสละโสดจริงหรือไม่ ซึ่งผู้จัดการไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธบอกเพียงว่าไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวของพระเอก ดังดูแลเฉพาะเรื่องงานที่นอกเหนือจากงานละครเท่านั้น เรื่องส่วนตัวขอให้เวียร์เป็นคนตอบเองจะดีกว่าถามว่าเวียร์รับรู้ถึงกระแสข่าวเรื่องตัวเองกับแฟนสาวหรือยังผู้จัดการเผยว่าไม่ทราบ เพราะไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวและย้ำว่า รอให้เวียร์เป็นคนตอบเองจะดีกว่าท่ามกลางกระแสข่าวลือกระฉ่อนว่า เตรียมมีข่าวดีสละโสด เร็วๆนี้เหล่าชาวโซเชียลก็มีการเปิดเผยภาพชุดที่แสดงให้เห็นว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้แฟนสาวคนปัจจุบันนั้นอยู่ข้างกันมาตลอดในหลายช่วงเวลาชีวิตของหนุ่มเวียร์ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดขึ้นบ้านใหม่เดินทางไปเที่ยวทำงานและอื่นๆ ซึ่งหนุ่มเวียร์เคยเปิดใจถึงความรักครั้งนี้เอาไว้ว่าเปิดเผยตลอด ไม่เคยปกปิดหรือซ่อนแอบผมไม่ได้ห้ามคนจะเดินมาถาม ไม่ต้องไปแอบหรือทำอะไรลับหลังกันอยากจะถ่ายถ่ายได้แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย แอบถ่ายภาพออกไปไม่หล่อไม่สวย ไม่ได้เมคอัพเซ็ต ผมผมก็เข้าใจปัจจุบันทุกคนมีความคิดเห็น ที่แตกต่างกันคนเขาอาจจะชื่นชอบเราโพสต์ส่วนตัวเขาผมมีความสุขดีไม่ต้องห่วง ผมผมมีวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีทุกวันอยู่แล้ว เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews